มาตรา 433 ครับเป็นเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากสัตว์ครับถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะสัตว์ท่านว่าเจ้าของสัตว์หรือบุคคลผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ฝ่ายที่ต้องเสียหายเพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่สัตว์นั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์หรือตามพฤติการอย่างอื่นหรือพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมจะต้องเกิดมีขึ้นทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้นครับส่วนวรรค2อันหนึ่งบุคคลผู้ต้องรับผิดดังกล่าวมาในวรรคต้นนั้นจะใช้สิทธิไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่เร้าหรือยั่วสัตว์นั้นโดยละเมิดหรือเอาแก่เจ้าของสัตว์อื่นอันมาเร้าหรือยั่วสัตว์นั้นๆก็ได้ครับ ในมาตรา 433 นะครับคำว่าสัตว์เนี่ยหมายถึงสัตว์ทุกชนิดนะครับแต่จะต้องเป็นสัตว์ที่มีเจ้าของและต้องเป็นความเสียหายอันเกิดจากสัตว์โดยตรงด้วยครับตัวอย่างเช่นสุนัขหรือว่าแมวนะครับกัดผู้เสียหายเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ส่วนบุคคลผู้ต้องรับผิดเนี่ย ก็ได้แก่ เจ้าของสัตว์ครับหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของครับวิธีพิจารณาว่าใครจะต้องรับผิดชอบนะครับก็ต้องดูว่าอำนาจในการเลี้ยงการรักษาเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยใครเป็นคนดูแลนะครับถ้าอำนาจในการเลี้ยงการรักษาเนี่ยเป็นของเจ้าของสัตว์นะครับเจ้าของสัตว์ก็ต้องรับผิดในผลละเมิดที่สัตว์ได้ก่อขึ้นนะครับแต่ถ้าปรากฏว่าสัตว์เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยอยู่ในอำนาจการเลี้ยงการรักษาของผู้รับเลี้ยงนะครับ ผู้รับเลี้ยงก็ต้องรับผิดในผลละเมิดที่สัตว์ได้ก่อขึ้นนั่นเองครับดังนั้นเจ้าของสัตว์ก็ไม่ต้องรับผิดครับซึ่งมาตรา 433 นะครับก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าเว้นแต่เจ้าของสัตว์หรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนเจ้าของสัตว์นะครับแล้วแต่กรณีพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังอันสมควรแก่การเลี้ยงการรักษาตามชนิดและวิสัยของสัตว์หรือตามพฤติการอย่างอื่นหรือว่าพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นย่อมจะต้องเกิดมีขึ้นทั้งที่ได้ใช้ความระมัดระวังถึงเพียงนั้นแล้วครับทีนี้เมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับสิทธิไล่เบี้ยของเจ้าของสัตว์นะครับหรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาไว้แทนกรณีที่เจ้าของสัตว์หรือผู้รับเลี้ยงรักษาไว้แทนเนี่ยได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายไปแล้วนะครับเจ้าของสัตว์หรือผู้รับเลี้ยงรับรักษาเนี่ย ย่อมมีสิทธิ์ไล่เบี้ยเอาแก่บุคคลผู้ที่มาเล้านะครับหรือมายั่วสัตว์นั้นโดยละเมิดหรือเอาแก่เจ้าของสัตว์อื่นนะครับที่มาเล้าหรือว่ายั่วสัตว์นั้นได้ครับตามมาตรา 433 วรรค 2ครับต่อไปมาตรา 434 ครับเป็นความเสียหายที่เกิดจากโรงเรือนครับ ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะเหตุที่โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นก่อสร้างไว้ชำรุดบกพร่องหรือบำรุงรักษาไว้ไม่เพียงพอนะครับท่านว่าผู้ครองโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นๆจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแต่ถ้าผู้ครองเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเพื่อปัดป้องไม่ให้เกิดเสียหายแล้วเนี่ยท่านว่าผู้เป็นเจ้าของจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนครับ ส่วนในวรรค2บทบัญญัติในวรรคก่อนนั้นให้ใช้บังคับได้ตลอดถึงความบกพร่องในการปลูกหรือค้ำจุนต้นไม้หรือกอไผ่ด้วยครับส่วนวรรค3ครับในกรณีที่กล่าวมาใน2วรรคข้างต้นนั้นถ้ายังมีผู้อื่นอีกที่ต้องรับผิดชอบในการก่อให้เกิดความเสียหายนั้นด้วยท่านว่าผู้ครองหรือเจ้าของจะใช้สิทธิไล่เบี้ยเอาแก่ผู้นั้นก็ได้ครับในมาตรา 434 นะครับความรับผิดจะต้องเกิดจากความเสียหายอันเกิดจากโรงเรือนนะครับหรือว่าสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่ก่อสร้างไว้ครับมีความชำรุดบกพร่องหรือว่าบำรุงรักษาไม่เพียงพอนะครับซึ่งคำว่าโรงเรือนครับยังหมายความรวมถึงสิ่งซึ่งเป็นส่วนประกอบอันสำคัญของโรงเรือนนั้นด้วยครับเช่นหน้าต่างนะครับกระเบื้องหรือหลังคาเป็นต้นนะครับส่วนคำว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ทำขึ้นติดกับที่ดินนะครับเช่นสะพานเป็นต้นอย่างนี้นะครับบุคคลที่ต้องรับผิดในมาตรานี้ก็คือผู้ครองนะครับหรือเจ้าของกรณีที่ผู้ครองเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรเพื่อปกป้องมิให้เกิดความเสียหายนั้นแล้วครับดังนั้นแล้วผู้ครองอาจจะเป็นคนละคนกับเจ้าของก็ได้นะครับโดยหลักแล้วเนี่ยเมื่อมีผู้ครองครับเจ้าของเนี่ยย่อมไม่ต้องรับผิดนะครับเว้นแต่ผู้ครองเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแล้วความรับผิดครับมันจึงตกแก่เจ้าของนั่นเอง ตัวอย่างเช่นผู้เช่าครับได้บอกให้เจ้าของเนี่ยซ่อมแซมบ้านแล้วนะครับที่เช่าซึ่งมันมีความชำรุดบกพร่องอยู่แต่ปรากฏว่าเจ้าของเนี่ยเพิกเฉยทีนี้เมื่อเกิดเหตุละเมิดขึ้นมาเนี่ยเจ้าของจึงต้องรับผิดในผลแห่งละเมิดนะครับส่วนผู้เช่าไม่ต้องรับผิดครับมาตรา 436 ครับเป็นความเสียหายเกิดจากของตกหล่นจากโรงเรือนครับบุคคลผู้อยู่ในโรงเรือนต้องรับผิดชอบในความเสียหายอันเกิดเพราะของตกหล่นจากโรงเรือนนั้นหรือเพราะทิ้งขว้างของไปตกในที่อันมิควรครับ ในมาตรา 436 บุคคลที่ต้องรับผิดก็คือบุคคลผู้อยู่ในโรงเรือนครับซึ่งหมายถึงผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเจ้าของบ้านนะครับไม่รวมถึงผู้อาศัยในบ้านหรือว่าแขกที่มาพักอาศัยนะครับ คำว่าของตกหล่นเนี่ยหมายถึงสิ่งของตกหล่นจากโรงเรือนเท่านั้นนะครับ โดยของตกหล่นนั้นนะครับจะตกหล่นเพราะว่าเหตุอื่นๆเพราะพายุหรือว่าการกระทำของบุคคลก็ได้นะครับ แต่ไม่รวมถึงสิ่งของตกหล่นจากต้นไม้นะครับและต้องไม่ใช่ส่วนประกอบสำคัญของโรงเรือนนะครับเพราะว่าถ้าเป็น2สิ่งนี้มันก็จะเข้าตามมาตรา 434 นะครับตามมาตรา 437 เป็นความเสียหายอันเกิดจากยานพาหนะเครื่องจักรกลนะครับบุคคลใดครอบครองหรือควบคุมดูแลยานพาหนะอย่างใดๆอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลบุคคลนั้นจะต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั่นเองส่วนวรรค2ข้อความนี้ให้ใช้บังคับได้ตลอดถึงบุคคลผู้มีไว้ในครอบครองของตนซึ่งทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่ใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้นด้วย โดยความเสียหายอันเกิดจากยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับจะต้องเกิดขึ้นจากฝ่ายเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นด้วยยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลทั้งสองฝ่ายอย่างนี้นะครับก็จะไม่เข้าตามมาตรานี้แต่จะไปเข้าโดยใช้หลักทั่วไปตามมาตรา 420 ครับโดยความเสียหายที่เกิดขึ้นในมาตรานี้ครับจะต้องเกิดขึ้นในขณะที่ยานพาหนะนั้นเคลื่อนที่ด้วยครับด้วยกำลังเครื่องจักรกลนะครับไม่ใช่ว่าจอดอยู่กับที่นะครับส่วนบุคคลที่ต้องรับผิดก็คือผู้ครอบครองยานพาหนะนะครับหมายถึงผู้ที่ขับขี่นั่นเองนะครับในขณะที่เกิดความเสียหายส่วนกรณีความเสียหายที่เกิดจากทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่ใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์ก็ตัวอย่างเช่นไฟฟ้าเป็นต้นนะครับซึ่งบุคคลที่ต้องรับผิดเนี่ยก็ได้แก่ผู้ครอบครองทรัพย์อันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพหรือโดยความมุ่งหมายที่จะใช้หรือโดยอาการกลไกของทรัพย์ครับโดยมาตรานี้ข้อยกเว้นของความรับผิดนะครับ ถ้าผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมเนี่ยดูแลเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าความเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือว่าเกิดเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายนั้นก็ไม่ต้องรับผิดนั่นเองต่อไปมาตรา 438 นะครับเป็นเรื่องของค่าสินไหมทดแทนค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดครับในวรรค2ครับอันหนึ่งค่าสินไหมทดแทนนั้นได้แก่การคืนทรัพย์อันผู้เสียหายต้องเสียไปเพราะละเมิดหรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้นรวมทั้งค่าเสียหายอันจะพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อให้เกิดขึ้นนั้นด้วยครับในมาตรานี้นะครับเป็นเรื่องของค่าสินไหมทดแทนนะครับค่าสินไหมทดแทนก็คือค่าเสียหายนะครับที่ผู้ทำละเมิดจะต้องรับผิดใช้ให้แก่ผู้เสียหายนั่นเองครับและมันจะต้องเป็นผลโดยตรงจากการทำละเมิดเท่านั้นครับ